สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่งCoin นะครับ ครับผมวันนี้น้ำมันนะครับลงมาลิตรละสามบาทนะครับแล้วก็ได้ข่าวมาว่าพรุ่งนี้จะลงมาอีกหนึ่งบาทห้าสิบ ก็เป็นข่าวดีสำหรับ พวกเรานะครับคนที่ใช้รถใช้ถนนแล้วก็คนที่ทั้งขนส่งทั้งวินจักรยานนะครับถือว่าเป็นข่าวดีเพราะว่าตอนนี้ค่าครองชีพก็สูงนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็สูงก็มีโอกาสเติมก็เข้าไปเติมนะครับของครูโด่งเมื่อวานไปเติมมาอยู่มอเตอร์ไซค์นะครับอยู่สองคัน เหลือ รถเก๋งอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะนำรถเก๋งไปเติมน้ำมันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งก็จะมา ประกาศรับซื้อ เหรียญกษาปณ์อีกหนึ่งชนิดราคานะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้าจะเป็น เหรียญชนิดราคาห้าบาทอย่างที่บอกนะครับเหรียญช่องครูโด่งจะเป็นช่องอีกหนึ่งช่องทางเลือกนะครับให้กับเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นนักสะสมมือเก่าหรือว่ามือใหม่นะครับ เข้ามาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญไม่ว่าจะเป็นลักษณะเหรียญแบบไหนที่มีราคาเหรียญไหนที่เป็นเหรียญ error coin มีราคาหรือว่าพศไหนที่มีราคานะครับ แล้วอีกประการหนึ่งคือเราเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆพี่น้องบางครั้งมีเหรียญแล้วไม่รู้จะจำหน่ายที่ไหนหรือว่า จะขายยังไงช่องครูโด่งCoin ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับก็ลองลองดูนะครับถ้าเกิดใครมีและพร้อมที่จะแบ่งปันหรือว่าพร้อมที่จะจำหน่าย ครูโด่งก็รับซื้อนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะมาพูดถึง เหรียญอีกหนึ่งเหรียญของรัชกาลที่เก้านะครับสำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญห้าบาทนะครับเหรียญห้าบาทหรือว่าเราจะเรียกห้าบาทครุฑเฉียงนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงนะครับจะถูกผลิตมาทั้งหมดอยู่ สามปีพศนะครับคือ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสี่ สำหรับเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับกับจำนวนการผลิตนี่ก็ต้องบอกว่าเยอะนะครับยี่สิบเจ็ดล้านกว่าเหรียญยี่สิบเจ็ดล้านกว่าเหรียญนะครับปัจจุบันที่เรามีการเล่นกันอยู่ก็ เฉลี่ยแล้วเหรียญนึงสามสิบบาทห้าสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญผ่านการใช้เหรียญไม่ผ่านการใช้ก็เป็นหลักร้อย เหรียญปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบสอง อีกเช่นเดียวกันสำหรับเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับก็ต้องบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับว่าเป็น จำนวนการผลิตเนี่ยมากกว่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ เจ็ดสิบสอง ล้านกว่าเหรียญ ทั้งเหรียญ ปี สองสอง แล้วก็ปี สองศูนย์ เนี่ยเฉลี่ยแล้วเล่นกันก็ไม่เกิน ห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญผ่านการใช้ แต่ทีนี้มีอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ครูโด่งตั้งเอาไว้อยู่ที่ หกหมื่น บาท ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่น้องที่ต้องการที่จะจำหน่ายแล้วยังหาที่จำหน่ายไม่ได้แล้วถ้าเกิดมีนะครับ ถ้าเกิดมีนี่สามารถติดต่อครูโด่งมาได้เลย นั่นก็คือเหรียญปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบสี่ สำหรับเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เนี่ย จำนวนการผลิตไม่แน่ชัดแล้วก็ไม่ชัดเจนนะครับจำนวนการผลิตเนี่ยไม่แน่ชัดแล้วก็ไม่ชัดเจนนะครับ มีเพื่อนๆพี่น้องหลายคนก็เข้ามาทักนะครับ บอกว่าถ้ามีแล้วจะจำหน่ายที่ไหน ช่องครูโด่งก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าเกิดใครดูแล้วมีและพร้อมที่จะจำหน่ายก็สามารถ ที่จะส่งมาได้นะครับ ที่นี่นะครับโด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้า นะครับ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี ครูโด่ง Coin นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ส่งเข้ามานะครับ ครูโด่งรับซื้อ หกหมื่น บาทนะครับ สำหรับเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เหรียญ ห้า บาทครุฑเฉียงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นี่คือข้อมูลเรื่องราวที่ครูโด่งจะมาพูดมาคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆง่ายๆครับ ไม่ต้องดูอะไรมากแค่ดูปีนะครับ หยิบเหรียญขึ้นมาถ้าเกิดเป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็ได้รับเงินหมื่นไป แต่ถ้าเกิดใครดูแล้วเฮ้ยครูโด่งยังไม่ อยากขายมีแล้วมันถูกไป หรือว่ามันยังไงยังอยากเก็บไว้อยู่ก็ไม่ว่ากันนะครับ อย่างน้อยอย่างที่ครูโด่งบอกนะครับ ช่องครูโด่ง Coin เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.